เราเริ่มเหมือนแม่มดปรุงยาล่ะ เจ้าคือส่วนผสมหลักของยาพิษหม้อนี้เฮ้อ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 
พ่อ
โอ้ย
ทำ
นี่มันหนึบมากเลยอะนี่แหละสไลม์สไลม์ยักษ์ของเรา ใส่อีกไหม
อุ้ยทำอะไรครับแม่ปูเป้
แม่
เล่นสงกรานต์เหรอ
นี่โปรด
ทำอะไรอะแกล้งเฌอแตมทำไมอะ
แม่มีของเล่นมาเล่นกันอีกแล้วค่ะ สิ่งนี้ค่ะสไลม์บัฟ
ไม่หนาวเลย
แล้วแม่มีเยอะด้วยไง มีเต็มเลยเนี่ย ให้เด็กๆเล่นได้เวลาอาบน้ำ เขาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ safe นะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนุกสนานในการอาบน้ำใช้ได้ตั้งแต่เด็กสามขวบขึ้นไป
เฮ้ยแล้วร้องไห้ทำไมอะ
แล้วแม่จะให้เฌอแตมอาบเฌอแตมไม่ยอมอาบมา คนคนคนเล่นเล่นเล่นแล้วก็ทิ้งได้ปกติอะไรอย่างเงี้ย
ทิ้ง สีแดงเลยเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวต้องเปิดดูเพราะเรามีเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยจะแก้แค้นแม่ ไม่มีน้ำแล้ว แม่ปิดน้ำไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยให้เล่นสไลม์ไม่ใช่ให้เล่นน้ำโอ้ยโอ้ยเปียกหมดแล้วพอ
ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำไปแต่น้อยนะ แล้วก็โรยลงไปทั่วให้หมดเลยให้เท่าๆกันทั้งทั้งอ่างเลย
โอ้เข้าไปแล้ว
เออ แล้วเดี๋ยวก็ใช้มือคน
โอ้ เหมือนสีสดใสมาก
โอ้
เราจะทำบ่อสไลม์ยักษ์
เชิญคนเร็ว
แม่
คือมือคนด้วยมือ
โอ้เหมือนอ่างสีเลือดเลยอ่ะ
โอ้เขาบอกว่ามันจะยังไม่เซ็ตตัวต้องคนไปเรื่อยๆ
แล้วนี่อ่างอะไรเนี่ย
อ่างอาบน้ำหมา
อ่างอาบน้ำหมา
ก็เราจะให้หมามาเล่นค่ะ
เอาเหรอ
แม่จะให้สแตมมาแหละเล่น
ไม่
สแตมแม่รองเท้าไปคนได้ไหม มันเริ่มเป็นเจลลี่แล้วนะ แต่ว่าเป็นตรงที่ติดขอบๆอ่ะใช่ปะเป็นเจลลี่เจลลี่แล้ว
เอ้ย เออ มันเป็นเอ้ยเลยอะ
เขาบอกว่ายี่
แม่ลองจับมือฉันตั้งสิ
ก็มันเป็นสลามอ่ะมือมาเร็ว
เออเหนียวเหนียวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะไม่เป็นไรเรายังต้อง
สแตมมานั่งนี่นี่มาลงมา
ไป เล่นกัน
ถ้าไม่ลงนะ ออกจากช่องเราไปเลย
ไม่แม่อยากขู่
แม่ไม่ได้ขู่
วิเฌอแตม
เอ๊ะทำไม
ลงแล้วเหรอลูกเอ้ย
แม่ลงไปด้วยไหม
เป็นไงบ้างอ่ะลูก เนื้อเป็นไง
เนื้อมันเป็นเยลลี่ละลายอยู่นะตอนนี้คือแต่ว่ามันก็เข้ากันแล้วนะเนี่ยโหมันเริ่มแบบ กำลังคิดว่าจะใส่เพิ่มอีกดีปะเอาปะเอาปะ
อ้าว
ไม่เอา
ตอนนี้รองเท้าเชือกตะบรุ
นั่นเขาเรียกกางเกงลูก
โอเคกางเกงเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันมันเป็นมันเป็น
จะได้ยังจะเตะ
เราจะ
เตะเตะเตะ
ทำเยลลี่มนุษย์
เอ๊ะ
แล้วเดี๋ยวมันแข็งอ่ะฉันติดอยู่ในนั้นน่ะเป็นเยลลี่
แค่ คิดก็สนุกอะ
เออ
เออเออ
ถุงที่สองฉันขอเทเองได้ไหม
เฮ้ยแต่แต่ ได้อ่ะอ่ะเทไปเททั่วๆนะโรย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 ทั่ว มัน <coughs> ต้องเป็นโอ้โหเพราะว่าค่อยๆโรยทั่ว มันจะเป็นอะไรที่ไม่อันตรายหรอกเพราะเฮ้ยเด็กใช้ได้ตั้งแต่สามสามขวบอ่ะ
เฮ้ย
มันอันตรายตรงที่มันลื่น
ลื่นหกล้มมาเหรอ
ลื่นมาก
<laughs> เราจะ
อืม
เราเดินแล้วลื่นล้มนี่แหละอันตราย
อืม เราว่ามันเป็นมันเป็นส่วนผสมเยลลี่ที่ทำกินมั้ง
แม่
เออหอมด้วยเนาะ
อ๋อ หรือจริงๆ
เฌอแตมอย่ากินนะลูกนี่มันกลิ่นสตรอเบอรี่ชัด
เนี่ยจะตามต้องต้องโรยบางๆให้ทั่วลูกพอโรยไปแบบหนาๆแล้วมันเป็นก้อนเนี่ยมันไม่ละลาย เอาช่วยกันถูเร็ว
เชอแตมเฌอแตมล้มไปแบบล้มเลย
ล้มมันไหลลูก
ๆจริงเราน่าจะเอาสระว่ายน้ำยักษ์ของเรามาทำเนาะ
สมองอ่ะ เป็นสมองแล้ว
โอ้อุ้ยแต่ต้องใช้เยอะมากเลยนะ
สมอง
สมองอะไรแล้ว ข้างหลังเนี่ยจะตามอุ้ยมันมันหนึบมันหนึบมากอ่ะ
โอ้
โยแตมอึออกมาวันเนี้ยเป็นก้อน
ไม่ได้เออ
เป็นก้อนอยู่ตรงก้นเต็ม
มันเป็นทำ
นี่มันหนึบมากเลยอ่ะนี่แหละสลามสลามยักษ์ของเราต้องเติมน้ำอีกไหมแม้ว่ามันข้นไหมนะมันแผ่ได้ ว้าวเห็นเปล่าดูดู ลองทำสิ อย่างนี้ต้องตั้งมือแบบว้าวจะเต็มหลบทำไม เฮ้ยเห็นยังแพ้หนักมากเลยว้าว
เฮ้ยอย่างเงี้ยถ้าเราทำข้นๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยสุดยอด
แล้วเราสามารถวิ่งผ่านน้ำได้เลยนะ
คือตามเห็นมีคนเขาทำอ่ะ
เป็นเหมือนเหมือนเป็นเยลลี่อ่ะ
คือคืออะไรวิ่งผ่านน้ำ
ก็เนี่ยวิ่งบนนี้ไงดึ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 งไปนะ
คือแบบ คือแบบว่าอ๋อ
โจ
ยา
ไฟ
เธอต้องคิดว่า แม่อย่าได้โปรด
ขออีกนิดน่ะ
ไม่
ขออีกนิดน่ะ
ไม่
ดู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  เฌอแตมคิดดูจะมีใครได้นอนในอ่างสลามมันไม่ใช่นอนได้นอนกันง่ายๆนะนอนไปเร็ว
ไม่ไม่ค่ะแม่แม่แม่ แม่ เธอตามน้ำมันจะ
เฌอแตม มาด้วย สวดมนต์ไล่เรา เขาบอกว่ายิ่งคนมันจะยิ่งเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นไงเอาดูดิเป็นอย่างนี้แล้วอะ
อืม
เฮ้ยเป็นหนักมากอะ
ว้าวแต่
แต่น้ำหมุนแม่ น้ำหมุน ว้าวอุ้ยเป็นคลื่นเยลลี่อะเฮ้ยทำไงดีไม่อยากทิ้งอะ
ก็ไม่ต้องทิ้ง
แล้วหมาล่ะหมากินทำไงล่ะ
มากินก็พูดว่าโอ้ทำไมนี่มันแบบ
หมา หมาเราเพิ่งขวบกว่าเองนะเขาให้ต้องสามขวบถึงจะเล่นได้
แม่หยุดนะเธอจังจักกาจิ้ม
จะกระจิ้ม
จับอันเนี้ยแล้วก็หมุนตัวกลมๆเออนั่นแหละ มันจะได้ทั่วๆ
เฮ้ย
เออ
เออนั่นแหละหมุนไป หมุนไปเหมือนเหมือนเครื่องซักผ้า
เหมือนนี่ ไม่ไม่ไม่ละ
หมุนไป
เฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้
โอ้
โอ้เห็นปะเราต้องอาบน้ำเฌอแตมตรงเนี้ยเอาเข้าบ้านไม่ได้เดี๋ยวบ้านเละแล้วดูดิเมือกไปทั้งตัวแล้ว
แม่ก็แม่ทำ
อุ้ยมนุษย์เมือกอะเออดูสิเอ้ย
เยอะ
เป็นมนุษย์เจลลี่ ไปใกล้ๆ
ไอ้ดันวะ
เฮ้ยเล่าแล้ว
โอ้
แม่
ใส่อีกซองค่ะ
เฮ้ยยังไม่เข้มข้นพออีกเหรอลูก
ฉันเต็มอยากได้เข้มข้น
ฉันต้องขอทำเอง
เป็นมนุษย์ เอาอีกแล้ว
ขอ
เดี๋ยวจะเย็นๆคนละครึ่งเดี๋ยวเหลือครึ่งหนึ่งเลยแม่ดำโอเคไหมมันต้องเบาๆ
ได้โปรด โอเค งั้นครึ่งนี้แม่ทำเอง
อ่ะคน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 ไปเร็ว คนเร็ว คนสี่เป็นคนยัง
เออโอ้ยเดี๋ยว
วิหอมอ่ะเหมือนทำเยลลี่อ่ะเทเทที่เหลือนึกมาก
ยังต้องขอ แม่
แล้วมันก็หอมมาก
โอ้เหมือนแต่เรารู้สึกเหมือนเราเริ่มเหมือนแม่มดปรุงยาล่ะนี่เราจับเด็กมาทำหนึ่งคนเจ้าจงเป็นยาถ่าย เจ้าคือส่วนผสมหลักของยาพิษหม้อนี้เฮ้อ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 ส่วนผสมของยาพิษนี้นะมีหางจิ้งจกเก้าหาง
หม้อ เว้ย
เด็กหมวยหนึ่งคนขี่ม้าสามก้อน
นี่
โอ้ย
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เนี่ย
อย่างเงี้ยตกในนี้สิอย่างงี้ งี้สิ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออ
คือตอนนี้นะคะมันคือสลามแล้วอ่ะ
ใช่มันเป็นสลามที่หนึบมาก
ก็แบบว่าพอเทออกมามันก็จะเป็นสลามแบบแบบเนี้ย
นี่นะอีกแป๊บหนึ่งมันจะข้นกว่านี้อีกนะ
ไหนดูสิ
เป็นก้อนนี่
โอ้อ๋อมันเป็นก้อนๆเป็นเยลลี่
นี่นี่นี่ดูนะดูมือเราเนอะกรอบขึ้นไหม
ตัวที่ยังไม่แข็ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้ามันโดนหน้าฉันแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องตลก
เฌอแตม มัน
น้ำตก
มันหนึบมากเลยอ่ะเฮ้ยมันหนึบมาก
นี่ดูนะคะทุกคน วี วี
วีอะไร
และก็วี
วีคือ
ว้า
ว้าวนี่
ว้า
ยิ่งเล่นยิ่งหนึบ
คนดูสิ
คือถ้าเฌอแตมคนมันไปถึงสิบนาทีมันจะกลายเป็นโลหิต
ฮะโลหิตนี่
โลหิต
มาจากไหนเนี่ยโลหิต
โลหิตโลหิต
นี่ถ้าสระเราใหญ่กว่านี้เราก็จะได้บ่อสไลม์ใหญ่กว่านี้
คือ พ่อคือ
เอาสระใหญ่มากลางเลยไหม
ดู นี่แบบหนึ่งพ่อดูแบบนี้มันจะเหมือนน้ำใช่ไหม
อืม
เห็นไหมพ่อจับมันก็ไม่มีอะไรมาก
แล้วแล้ว
มันมันมันเหมือนน้ำมากอะพอจับลงไปมันก็เป็นป่องใช่ไหม
อ่ะ
อืม
แต่พอเอามา
โอ้พอขึ้นมากลายเป็นสลามใช่ไหม
คือคือมันเหมือนจะมีพลังเศษอะไร ไม่จะทำให้น้ำกลายเป็นสลามได้
เออ
โอ้เห็นไหมทำอย่างนี้มันก็เหมือนน้ำแต่พอคนไปคนมามันก็
เอาขึ้นมาสิ มันเป็นเยลลี่แล้วเนี่ยแบมมันเป็นหนักมากใส่อีกไหม
มันไม่ใช่สลามธรรมดาแล้วอะ
นี่ไง
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นสลาม
เป็นอะไร
มันเป็นสลามที่ดึบหนับ
มันเป็นสลามตดใช่ไหมบุ๊บบุ๊บบุ๊บจะเต็มตดอีก
อะไรยังไม่ได้ทน
สลามตดไง อุ๊ย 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 นี่นี่เดี๋ยวแม่ของเดิม
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ